สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ จ้า มื้อนี้มาพ้อกับลำไยและก็น้องเพนเน่อีกเช่นเคยค่ะทุกคน น้องเพนเน่ยิ้มหวานหน่อยลูก ยิ้มหวานหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ไหนดูสิ ใส่เสื้อแขนยาวให้น้องเพนเน่เรียบร้อยแล้วเหรอ อุ่นไหมลูก อุ่นไหมคะ ผมเพิ่นกำลังตั้งค่ะทุกคน กำลังปรุงนะคะเนาะ นะคะ มาพ้อกันมื้อนี้ค่ะทุกคน ช่วงอันนี้เป็นช่วงสายๆแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ เพิ่นเพิ่งนอนตื่นนะคะ มื้อนี้ฝนตกค่ะทุกคน มื้อนี้ จั่งใดจั่งฝนตกมื้อนี้ค่ะทุกคน ฝนตกรินนะคะเนาะ อากาศสิเป็นอึมครึมแหน่จักหน่อยนะคะ เป็นสีหนาวๆจักหน่อยค่ะ ก็เลยใส่เสื้อแขนยาวให้เพิ่นเนาะค่ะ เนอะเพนเน่ เว้ย เพนเน่ตาแป๋วๆ ตื่นแล้วค่ะ ตื่นแล้วแล้วก็กินนมอิ่มเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้อยู่ในช่วงระหว่างนอนพักผ่อน นอนรีแลกซ์พักผ่อนค่ะ นะคะเนาะทุกคน ก็มาอัปเดตบรรยากาศคือเก่าค่ะ อาการเพิ่นที่เป็นหวัดก็ไคแน่เนาะค่ะเนาะ น้องเพนเน่ก็น้ำมูกอิหยังก็ลดลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ดีขึ้นตามลำดับค่ะทุกคนนะคะ เพิ่นน่ะ เฮ้ย เต้นดองดองดิ้งดองดิ้งดังเบิ่งเพิ่นน่ะ อะดิ้งดังดิ้งดัง <laughs> ค่ะทุกคน แล้วไงถ่ายแบบภาพกว้างแล้วมันจะอันนี้เนาะค่ะเนาะ นะคะ ดิ้งดองดิ้งดอง <laughs> อะดิ้งดองดิ้งดอง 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 เบิ่งตุ๊กตาเพิ่น อะ เล่นตุ๊กตาเลย อะดิ้งดองดิ้งดอง ดิ้งดองดิ้งดอง <laughs> คนสวย คนสวยของแม่นะคะ ผมกำลังจะตั้งยาวแล้ว หนูจะเป็นคนสวยแล้วเหรอลูก หนูจะเป็นผู้หญิงแล้วเหรอ จะเป็นผู้หญิงแล้วค่ะ <laughs> เห็นนะ เห็น เห็น เห็นนะ ทักทายท่านผู้ชมนะคะ น้องเพนเน่มาแล้ว อ่ะ แต่อาการไอเพิ่นก็ยังไอคือเก่าเด้อค่ะทุกคน แต่ว่าไอก็บ่ได้ไอหลายคือเก่านะคะ ก็อาการดีขึ้นตามลำดับ แต่ว่าช่วงนี้ฝนมาอีกเห็นไหมคะทุกคน ก็ย้านเป็นอีกนะคะเนาะ แต่ขนาดลำไยนี่เป็นสามรอบแล้วค่ะทุกคน เป็นหวัดนี่ ลำไยก็กินยา ตอนนี้ยังเสียงแหบแห้งอยู่เด้อค่ะนี่ พ่อเพิ่นก็เป็นคือกันนะคะ ติดกันทั้งสามคนนะคะ ติดกันเบิดเลยนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว เดี๋ยวฝนนะคะ อากาศบ่คือแต่กี้นะคะ เนาะแม่นี่เนาะ อากาศไม่เหมือนแต่ก่อนเลย <laughs> มาอัปเดตทักทาย บันทึกเรื่องราวนะคะทุกคน ตอนนี้เพิ่นก็ 6 เดือนกว่า เกือบสิ 7 เดือนแล้วนะคะ ตอนนี้คุณพ่อสมชายก็กำลังทำขนม เดี๋ยวเฮ็ดขนมไปขายคือเก่าค่ะทุกคน เป็นรายได้เสริมเนาะค่ะเนาะ ขนมปังกรอบ เอาไปขายอยู่ตลาดนะคะ แบบเหมือนเฮาขายส่ง ขายให้พ่อค้าแม่ค้านะคะ ให้เพิ่นไปขายต่อใช่ไหมคะทุกคน เฮาบ่ได้ขายแบบบ่มีหน้าร้านนะคะ บ่ได้ไปขายเองนะคะ เฮาไปขายให้พ่อค้าแม่ค้านะคะ เนาะ เนาะ เพนเน่นะ เพราะว่าเราไม่มีเวลาไปนั่งขายนานๆ นะคะ เฮาก็ไปหาถามตามร้านค้านะคะ ว่าร้านใดเพิ่นเอาบ่เอานะคะ แต่ว่าอยู่แถวบ้านเบิ่งแล้วนี่ บางร้านก็ขายดี ขายเบิดนะคะ บางร้านก็ขายบ่ค่อยดีนะคะ แต่ก็ยังขายได้อยู่นะคะ แต่ว่าก็โดนๆ ส่วนสิออกแต่ละถุงจั่งซี้นะคะทุกคน แล้วแต่เนาะคะ แล้วแต่พฤติกรรมของลูกค้านะคะ บางร้านเพิ่นก็ซื้อดีนะคะ ก็เบิดนะคะ นี่ล่ะค่ะเนาะ เฮาก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆ นะเพนเน่นะ เป็นรายได้เสริมของเรานะคะ โอเคเนาะค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ลำไยก็นำมาฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ลำไยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำไยและก็น้องเพนเน่ค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อ่ะ น้องเพนเน่บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ